ผมไม่ได้มาชมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเลิศเลอ perfect หรอกครับแต่รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศคนนี้ดีกว่าคนที่ผ่านมาที่เป็นขี้ข้าทักษิณเป็นไหนๆครับแต่เมื่อรัฐมนตรีการต่างประเทศคนนี้เขาไปพูดที่สหประชาชาติกัมพูชาเขาก็พูดเหมือนกันประนามไทยครับประนามไทยว่าไทยทำอย่างโน้นไทยบุกรุกอย่างนั้นไทยตอแยเขาอย่างนั้นไทยยิงก่อนอย่างนี้ไทยเลวที่สุดแล้วจะให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนั่งทำตาปริบๆเลยครับที่ผมมาบอกตรงนี้ไม่ใช่เชียร์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกัมพูชามันนั่งด่าไทยโปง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 เขาก็มาตำหนิติดติงกล่าวหาว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศด่าประนามว่าทำไมไปทะเลาะกันกลางเวทีใหญ่ระดับโลกแบบนั้นทั้งทั้งที่รัฐมนตรีเราพูดทั่วโลกเขาตบมือให้อะครับไอ้นี่ถ้าพรรคเพื่อไทยคนนี้ไปสงสัยเขาตีนยันหน้าให้แน่ๆครับไอ้ผมฟังทีวีอยู่ที่บ้านผมเกือบลืมตัวนะว่านี่ทีวีบ้านผมเกือบเอาตีนยันทีวีเกือบพังไปเหมือนกันพี่น้องนี่แหละครับพี่น้องที่เคารพที่เราจะต้องมาบอกว่าเราต้องการการเมืองที่คนที่มีคุณธรรมไปทำงานไปทำหน้าที่วันนี้ฝ่ายค้านตอนแรกเป็นฝ่ายรัฐบาลพรรคเพื่อไทยพอกลายไปเป็นฝ่ายค้านเดี๋ยวนี้มึงทำหน้าที่ฝ่ายแค้นอย่างเดียวครับแค้นอย่างเดียวไม่สนใจใยดีว่าใครไปทำเพื่อชาติเพื่อบ้านเมืองไอเราไม่ได้ไปแค้นกับทักษิณชินวัตรนะถึงมึงติดคุกแล้วอ่ะขอให้มึงติดไปนานๆหน่อยกูไม่ได้แค้นครับออกมาถ้าทักษิณออกมาก็มันก็ต้องมาอุ้มชูพวกนี้อีกต่อไปครับดังนั้นอยู่กันตรงนั้นนะยาวๆยาวๆไปเลยครับไอเราเนี่ยคนที่นั่งอยู่ที่นี่ถึงแม้อยู่ตรงกันข้ามกับพรรคเพื่อไทยณเวลานี้และไม่พออกพอใจทักษิณชินวัตรแต่เขาติดคุกไปแล้วเราก็ไม่ได้ไปประนามอะไรนอกจากเขาทำผิดอีกเราถึงต้องออกมาต่อสู้ต่อต้านในการกระทำของเขาที่ไม่ถูกต้องนี่ถ้าออกมาเร็วไอ้นางหน้าผีดิบคนนั้นมันก็คงกระดีกระดาอีกขอโทษนะครับที่ใช้คำพูดที่รุนแรงไปหน่อยในขณะที่คนนั้นเป็นสสผมไม่อยากเอ่ยชื่อเดี๋ยวก็ฟ้องเอาพี่น้องดูหน้าพี่น้องคงจำได้ผมไม่อยากจำชื่อหรอกหน้าตาเหมือนผีดิบครับพี่น้อง